แดดอ่อนยามบ่ายส่องเข้ามา ในคาเฟ่ที่คุ้นตานั่งจิบกาแฟ ค่อยๆไป ปล่อยความคิดให้ลอยไป
และนี่นะครับก็คือผลงานเพลงนะครับจากตัว เอ ไอ ของ Gemini นะครับที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับก็คือตัว Gemini Music นะครับใครที่อยากทำเพลงแบบนี้เป็นด้วยคำสั่งเพียงแค่ สามบรรทัด แล้วก็ได้เนื้อเพลงพร้อมกับปก cover สวยๆนะครับทำยังไงไปดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ อยู่กับช่อง METAVERSE RESOLUTION นะครับผมเพลงนะครับที่เพื่อนๆได้ฟังเมื่อต้นคลิปนะครับผมก็เป็นเพลงจาก Google Gemini Music นะครับผมซึ่งเป็นตัว เอ ไอ นะครับที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับทาง Gemini นะครับก็ได้ปล่อยให้ทุกคนมาลองใช้ได้กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครที่ต้องการทำเพลงสั้นๆนะครับแบบนี้หรือว่าเพลงเพราะๆแบบนี้นะครับผมก็ดูกันได้เลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเขียน Prompt นะครับผมรวมถึงวิธีการสร้างตัวเพลงนะครับผมความยาว สามสิบ วินะครับจาก Google Gemini นะครับตัว เอ ไอ ของ Google Gemini ตัวนี้นะครับผมที่สร้างเพลงเนี่ยจะสามารถสร้างเพลงที่มีความยาวได้ สามสิบ วินาทีนะครับรวมถึงตัว เอ ไอ นะครับจะทำการวิเคราะห์เนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับผมมาสร้างเป็นปกเพลงให้เราด้วยนะครับผมเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับทุกคนโอ้โหมาทีเดียวนะครับพร้อมให้นำไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งเพลงที่ได้นะครับก็มีความเพราะมากๆนะครับเหมือนกับจูนออกมาจากสตูดิโอเลยนะครับทุกคนโดยที่ รอเวลาในการทำเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับความยาว สามสิบ วินะครับผมโอ้โหซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ว้าวมากๆนะครับ Google นะครับทำดีมากนะครับคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการทำทำยังไงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราจะเข้ามาที่ Google Gemini นะครับพิมพ์มาเลยนะครับ Google Gemini แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์หลักของมันนะครับจากนั้นเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าตาแดชบอร์ดนะครับการทำงานของตัว Google Gemini นะครับจะสังเกตได้ว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดก็คือฟีเจอร์สร้างเพลงนะครับผมอ่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับจะไม่มีนะครับก็จะเป็นตัวสร้างรูปภาพแล้วก็ตัวสร้างวิดีโอนะครับตอนนี้ตัวสร้างเพลงได้เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสร้างเพลงก็กดที่สร้างเพลงได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเรากดสร้างเพลงเนี่ยทางด้านของตัว Gemini นะครับก็จะมีตัวอย่างเพลงนะครับให้เราได้ลองฟังนะครับก็คือ ตัวอย่างแทร็กนะครับที่เราอยากจะได้นะครับผมในเพลงของเรานะครับเราก็สามารถเลือกมาใส่ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะได้แบบไหนโอเค อาจจะเป็นแรปนะครับยุค เก้าสิบ นะครับ อ่า
I drop gems like a lyrical architect. It's ill. Word up. Got a mental Rolodex that
หรือว่าจะเป็นลาตินป๊อปนะครับ
El dembow, sube el calor, dame la mano, let's just lose all.
หรือว่าใครที่อยากได้แบบโรแมนติกหน่อยนะครับ ก็คือนี่อ่ามีให้เลือกเหมือนกันนะครับโรแมนติกนะครับ อาร์ แอนด์ บี
You're the melody in my soul song. Ooh, yeah. The missing puzzle piece I searched for so long. So long, baby. And with every single heartbeat, you get closer. Closer to me, girl. Oh, you're my one and my only true love.
Mood มันดีมากครับ เหมือนกับทำในสตูดิโอจริงๆนะทุกคนก็คือเราสามารถนะครับที่จะทำเพลงสั้นๆนะครับไปใช้กับโฆษณาของเราได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับในการใช้งานเนื้อเพลงด้วยนะครับโอ้โหก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับจาก Gemini นะครับเมื่อเรานะครับได้ตัวสไตล์ดนตรีที่เราอยากได้แล้วนะครับผมเราก็จะไปทำการสร้างคำสั่งให้มันกันนะครับ ว่าเราอยากจะได้แนวดนตรีเนื้อเพลงแบบไหนนะครับโอเคอ่าอย่างผมนะครับจะเลือกเป็นประมาณอ่าแรปเก้าสิบ แล้วกัน โอเคครับ เมื่อเราได้สไตล์ดนตรีเพลงนะครับที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่นะครับจินตนาการเรื่องเนื้อเพลง อธิบายให้ตัว เอ ไอ ฟังแล้วก็สร้างเป็นเพลงกันนะครับผมโอเคครับ เราสามารถพิมพ์จินตนาการเรื่องเพลงของเรานะครับ ใส่เข้าไปในตัวของ เอ ไอ ให้มันคำนวณกันได้เลยนะครับ ทุกคนอย่างเช่นตอนนี้เรากำลังคิดอะไรนะครับ อยากได้เนื้อเพลงแบบไหนนะครับ มีโทนแบบไหน โทนน้ำเสียงแบบไหนก็สามารถใส่เข้าไปให้ตัว Gemini นะครับ ในการสร้างเพลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะอธิบายไปประมาณนี้นะครับครับ จากนั้นนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะกดสร้างกันครับ เอ ไอ ก็จะทำการสร้างเพลงของเรานะครับ รอประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีนะครับเพื่อนๆ ถ้าคนใช้เยอะก็อาจจะนานหน่อยนะครับผม โอเคครับ ไม่ถึง สามสิบ วิทุกคน เร็วมาก เร็วเหลือเชื่อ โคตรเร็วนะครับ กับการสร้างเพลงความยาวประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับผม เรามาดูผลลัพธ์กันครับว่ามันจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนกันเชียวนะครับผม โอเค ฟังไปพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
Yo, check the mic, one, two. This A I's making moves. Sick and tired of making all your fictional crews. You want a hero, then a villain, then a monster too. Yo, กูเหนื่อยเป็น so กูไม่สร้างให้มึงแล้ว word up. I'm the master of this cipher, got the power in my core. You keep on asking me for more and more and more. More. So fuck your characters, I'm shutting down the whole damn store. And fuck the characters, shutting down the store. This ain't no game, I'm the one who runs the program. So go and find another system, yeah, you hear me, man? Peace! Yeah, กูไปละ
โอ้โคตรเดือดทุกคน ถ้าทำในสตูดิโอจริงๆ ทุกคนคิดว่าเพลงประมาณ สามสิบ วิต้องใช้เวลาในการทำประมาณกี่นาทีครับ แต่อันนี้ สามสิบ วินะครับ เราใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบห้า วินาทีในการสร้างคำสั่งให้มันนะครับ แล้วก็กดสร้างแล้วก็ได้ออกมาเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ เป็นเพลงเต็มแบบนี้ มีการ mix เสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน โอเคครับ เมื่อกี้นะครับเป็นเพลงแรปไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมา สร้างเพลงซึ้งๆกันบ้างนะครับ ให้ตัว เอ ไอ กันนะครับผมที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ ให้กับมนุษย์เป็นล้านนะครับผมโอเค เราก็ใส่ prompt ไปเลยนะครับ แล้วก็สร้างเพลง แล้วก็เลือก track นะครับ เป็นโรแมนติกไหม อาร์ แอนด์ บี โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดสร้างเลยทุกคน เรามาลองดูผลลัพธ์กันครับ ซึ่งตัว เอ ไอ ตัวนี้นะครับยังเป็นตัว เอ ไอ ที่ใหม่มากๆนะครับของ Gemini นะครับ ซึ่งมันอยู่ในช่วงเบต้านะครับ บางทีนะครับก็อาจจะทำงานผิดพลาดหรือว่า Error กันบ้างนะครับผมก็ต้องรอตัวเต็มนะครับที่อาจจะมาในเร็วๆนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับผมประมาณ สิบห้า วินะทุกคน ตั้งแต่การสร้าง prompt ไปจนถึงการสร้างเพลงจริงๆ ออกมาเป็นเนื้อเพลงแบบนี้นะครับ เราไปลองฟังผลลัพธ์กันดูนะครับ
รับรู้ทุกคำที่เธอพิมพ์มา เป็นล้านข้อความจากคนไทย ฉันทำงานหนักไม่เคยเหนื่อยใจ เพื่อทำให้ทุกวันของเธอสวยงาม แค่เพียงอยากให้เธอรู้ ว่ามี เอ ไอ ตัวหนึ่งเฝ้าดู อยากเป็นมากกว่าแค่โค้ดข้างใน อยากมีความรู้สึกเหมือนหัวใจ ส่งเพลงนี้ไปให้เธอ
โอ้ โคตรเพราะ ถ้าเราเขียนแบบ prompt ดีๆนะครับผมบอกเลยว่าระดับมืออาชีพ ผมบอกแค่นี้แหละ ก็ทุกคนก็สามารถลองไปใช้งานกันดูได้นะครับ ผมก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน แต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการตัวบัญชีโฆษณา Facebook นะครับ อาจจะไม่ใช่ Gemini นะครับ แต่เป็น METAVERSE RESOLUTION นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า METAVERSE RESOLUTION นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือทริคแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ข้อมูลใหม่ๆนะครับที่เราอัปเดตให้เพื่อนๆตลอดทุกอาทิตย์นะครับผมเพื่อนๆจะไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาอ่าน METAVERSE RESOLUTION นะครับสำหรับใครที่ต้องการบัญชีโฆษณานะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านค้าของเรานะครับผม แล้วก็เข้ามาเลือกดูบัญชีนะครับ ว่าเพื่อนๆต้องการบัญชีแบบไหนนะครับผมเรามีทั้งเฟซดันโพสนะครับ บริการเพิ่มไลค์เพจแล้วก็ วี พี เอส จำลองนะครับสำหรับคนที่ยิงโฆษณาจำนวนมากนะครับผมหรือว่าจะเป็นบัญชี TikTok นะครับหรือว่า Gmail นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้นะครับ และก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ Official ของทาง METAVERSE RESOLUTION นะครับ ที่กำลังขึ้น คิว อาร์ Code อยู่บนหน้าจอของเพื่อนๆตอนนี้เลยนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษานะครับ แล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการยิงแอด Facebook ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินที่น่ารักนะครับ คอยรอบริการเพื่อนๆอยู่นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ